สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในชั่วโมงแรกนะครับ นี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ มาดูครับความหมายของร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เราจะต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์หรือว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรา นะครับ ว่าเรียนไปแล้วเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อให้นักเรียน สามารถบอกความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดได้นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ มีนักเรียนทั้งหมด 100 คนชอบเรียนคณิตศาสตร์ 85 คน มีนักเรียนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด ตอบได้ไหมครับใครตอบได้ยกมือได้เลยนะครับ นะครับเอามาดูสิเฉลยว่าไงนะครับก็หมายความว่านะครับ ในนักเรียน 100 คนเนี่ย มีคนชอบวิชาคณิตศาสตร์ 85 คนหรือคิดเป็นร้อยละ 85 ของนักเรียนทั้งหมด นะครับอ้าวแล้วถามต่อ แล้ว คนที่ไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์มีกี่คนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มาดูครับ นักเรียนที่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 15 ก็หมายความว่า ในนักเรียน 100 คนเนี่ย มีคนไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ 15 คน นะครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ เขาบอกว่าสุดาสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ ร้อยละ 72 ของคะแนนเต็ม เรารู้มาแล้วใช่ไหมครับว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืออัตราการเปรียบเทียบส่วน 100 ถ้า ร้อยละ 72 ก็หมายความว่า 72 ส่วน 100 หรือในทางคณิตศาสตร์ก็หมายความว่าถ้าคะแนนเต็ม 100 คะแนน สุดาสอบได้กี่คะแนนครับ 72 คะแนน เยอะไหมครับ เยอะมาก อ้าว ถ้า 72 คะแนนได้เกรดอะไรของครู เกรด 3 เลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เกรด 4 ต้องพยายามให้ได้กี่คะแนนครับ 80 คะแนนนะครับ เอามาดูตัวอย่างต่อไป แม่ค้าลดราคา 15% ของราคาเสื้อที่ติดไว้ หมายความว่ายังไง ถ้าแม่ค้าคนนี้เขาติดราคาเสื้อไว้ 100 บาท เขาจะลดได้ส่วนลดกี่บาทครับ 15 บาท เวลานักเรียนไปเดินห้าง เช่น โลตัส โรบินสัน นักเรียนเห็นป้ายไหม ลดราคา 20% ของราคา ลดราคา 50% ลดราคา 70% แสดงว่าถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ย ได้ไหมครับ เห็นไหมบอกแล้วการเรียนร้อยละก็จะเป็นในชีวิตประจำวันของเรา มาดูตัวอย่างต่อไปครับ มีเกษตรกร 80% ของประชากรทั้งประเทศ เยอะไหม เยอะนะ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าประชากรในประเทศของเรามีทั้งหมด 100 คนเนี่ย จะมีเกษตรกรกี่คนครับ 80 คน โอ้เยอะ เพราะประเทศของเราเป็นประเทศที่ประกอบอาชีพหลักคือเกษตรกรนะครับ หลักๆเลย มาดูต่อมาครับ อ้าว มาถึงงานที่นักเรียนจะต้องทำมาแล้วครับในวันนี้ครับ คือกิจกรรม ให้นักเรียนบอกความหมายของร้อยละนะครับ ซึ่งคุณครูได้แจกแบบฝึกหัดของนักเรียนไปแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด 10 ข้อง่ายๆเนอะ หวังว่านักเรียนจะทำได้และก็ทำถูกนะครับ ไปดูกันเลยครับ 10 ข้อ แต่คุณครูจะเฉลยให้แค่ 2 ข้อแรกนะครับ และก็ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะครับ ดูตัวอย่างเลยครับ เขาบอกว่าธิดาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ถูกร้อยละ 93 ของแบบฝึกหัดทั้งหมด หมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าถ้ามีข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย 100 ข้อ ธิดาทำถูกร้อยละ 93 คือถูกไปกี่ข้อครับ 93 ข้อนะครับ เยอะไหม เยอะมากๆเลย มาดูข้อที่ 2 ครับ แนนใช้เงินไปร้อยละ 55 ของเงินที่มีอยู่ ก็หมายความว่าถ้าแนนมีเงิน 100 บาท แนนใช้เงินไป 55 บาท นักเรียนพอจะทำได้ไหมครับ คุณครูหวังว่าแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะครับ นักเรียนจะได้ทำแล้วก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำได้คะแนนเต็ม 10 ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูนะครับ มีเรื่องมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ คุณครูขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ